สวัสดีครับ วันนี้พามาชมอีกหนึ่งผลงานจาก QC CAR AUDIO กับรถ Toyota Vellfire นะครับ คันนี้ใช้ระบบเดิมของรถนะครับ เพิ่มเติมความบันเทิงเข้าไปสำหรับคนในครอบครัว สามารถฟังได้ทั้งคันรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงด้านหน้านะครับ ดูหนังภายในด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราตามมาชมกันนะครับ ว่ารถคันนี้ติดตั้งอะไรกันบ้าง สวัสดีครับ ผมมนพฉันทวัฒน์นะครับจากร้าน QC CAR AUDIO วันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งผลงานของทางร้านนะครับ กับรถ Toyota Vellfire นะครับ ด้วยคอนเซปต์ของรถคันนี้นะครับ คือใช้จอวิทยุเดิมของโรงงานนะครับ บวกจอ Android ที่เพดานด้านหลัง เพิ่มอุปกรณ์เข้าไปทำอย่างไรนะครับ ให้สามารถใช้งานได้เหมือนเดิม แต่ได้คุณสมบัติเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับ โดยคันนี้อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราเลือกใช้ก็คือ DSP รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Alpine จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เราเลือกใช้ DSP รุ่น X800 นะครับ รุ่นนี้จุดเด่นคือมี Power Amp ในตัวนะครับ สูงถึง 8 Channel พร้อมยังสามารถควบคุมระบบนะครับ การปรับแต่งได้สูงถึง 12 Channel จึงสามารถรองรับระบบรถคันนี้ได้ทั่วถึงทั้งคันรถนะครับ โดย 3 Channel แรกเนี่ยเรานำไปขับลำโพง 3 ทางด้านหน้าของ Alpine นะครับ โดยคันนี้เนี่ยทาง QC นะครับได้ออกแบบงานติดตั้งให้สวยงามกลมกลืนกับรถ และไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับและได้มุมกระจายเสียงที่ดีที่สุดนะครับในการนั่งฟังในตำแหน่งคู่หน้า หรือจะฟังจากคู่หลัง ก็สามารถบรรยากาศทั้งคันรถเนี่ยบรรยากาศในทิศทางเดียวกัน โดยบรรยากาศด้านหลังนะครับ เราเสริมลำโพง 3 ทางอีก 1 ชุดนะครับ เดี๋ยวเราดูด้วยการออกแบบลำโพง 3 ทางเนี่ยให้มีมุมกระจายเสียง ให้เบาะแถว 2 และแถว 3 ครอบคลุมได้ทั้งคันรถนะครับ สามารถชมภาพยนตร์จากด้านหลังเนี่ยได้อรรถรสเหมือนชมอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยนะครับ โดยคู่หลังเนี่ยเราเสริม power amp อีก 1 เครื่องนะครับ เป็นของ Kenwood นะครับ เป็นรุ่น XH401-4 เป็นแอมป์ขนาดเล็กที่ตอบสนองความถี่ได้ถึงระดับ Hi-Res Audio นะครับ คันนี้ในส่วนของลำโพงด้านหน้า ด้านหลังก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าความถี่ต่ำที่เพิ่มอรรถรสในการฟังดูหนังฟังเพลงในรถคันนี้ ติดอะไรไป เดี๋ยวเราชมด้านหลังได้เลยครับ คันนี้นะครับด้านหลังเนี่ยของรถคันนี้ก็ติดตั้งซับสำเร็จรูปนะครับของ Audison ABPX 10 AS2 นะครับเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับที่สามารถติดตั้งซ่อนนะครับเข้าไปในหลุมด้านหลังได้เลยเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้ก็สามารถติดตั้งซ่อนใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่เสียพื้นที่นะครับไม่เกะกะแล้วก็เรายังสามารถเพิ่มอรรถรสคันนี้ได้ทั้งคันรถ โดยเรายังสามารถใช้พื้นที่ของรถเนี่ยได้ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้เราก็พามาชมอีกหนึ่งผลงานดีๆจาก QC CAR AUDIO ก็ฝากให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ